กูบอกแล้วใช่ไหมอย่ามาเล่นกับกู
สวัสดีค่ะทุกคน พร้อมกันหรือยังคะ สองทุ่มครึ่งเวลาที่เมืองไทย ตอนนี้แอดก็เวลาบ่ายสองกว่าๆจะบ่ายสามแล้วเตรียมตัวแล้วนะคะ iPad พร้อม สถานที่พร้อม เตรียมพบกับปรางทองนะคะ เธอจะมาพร้อมกับความแค้น ที่พวกเราแฟนคลับ FC หม่ามี้แอฟทักษอร จะไม่เคยเห็นบทบาทนี้เลยใช่ไหมคะทุกคนทักษอรรับบทเป็นนางร้าย ร้ายพูดคำหยาบ พูดคำที่ในชีวิตจริงแทบจะไม่เคยพูด
โอ้ ลูกสวยเกินไปหน่อยนะ
พวกเราจะได้เห็นหมดนะคะ
เดินใส่แตก
ไม่ว่าจะเป็นกู
เฟก
ไม่ว่าจะเป็นมึง ไม่ว่าจะเป็นตอแหล นั่น มากกว่าเพ้อเจ้อก็ตอแหลมึงกู เราจะได้เห็นทุกมิตินะคะ ในบทปรางทอง ต้องบอกว่าตอนนี้ทุกคนคือแบบ ช่อง3โปรโมทกันสุดฤทธิ์ ทุกรายการ ล่าสุดนะคะ เหมือนแพรกับพิธาน แต้วนายก็ไปโปรโมทในรายการของคุณสรยุทธ์ทุกคนก็น่าจะได้ดูแล้วแอดก็ดูแล้ว โอ้โห คุณสรยุทธ์ เซลตลอด ดึงเข้า แพทองทากับพิธาตลอด ดึงเข้าการเมืองตลอด ก็นะคะ คุณสรยุทธ์เขาก็แซวสนุกสนุกทุกคน ใดๆคือ คุณสรยุทธ์ก็ไม่หยุดนะ เอะอะแซวมามีแอฟทักษอรตลอดนะทุกคนเข้าไปดูกันนะคะ ว่าคุณสรยุทธ์แซวขนาดไหน มีช่วงหนึ่งที่น้องแต้วบอกว่าแบบมีแอฟทักษอรก็แบบอยู่ในกองแบบเล่นโทรศัพท์ตลอดแชทตลอด คุณสรยุทธ์ก็ถามน้องแต้วว่าเขาแชทกับใคร น้องแต้วบอกกับน้องปีใหม่มั้งคุณสรยุทธ์ก็ตอบว่า เอ๊ะ น้องปีใหม่ยังเด็กอยู่ จะจริงหรือเปล่า คุณสรยุทธ์เนี่ยตัวตึงของการแซวแอปทิมเลยนะทุกคน ก็ว่ากันไป ต้องถือว่าเหล่าแฟนคลับ FC แอฟทักษอรแบบพวกเราๆนะคะ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะทุกคน เพราะว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหมือนมีแอฟทักษอรจะสอบผ่านขนาดไหน แต่เท่าที่ดูแบบว่า เปิดกองวิก3แค้น ก็ EP 4 แล้วไม่ว่าจะเป็น EP ที่ พี่แอนทองประสมออกมาพูดถึงนักแสดงแล้วก็พูดถึงหมามีแอฟทักษอรนะคะ ที่นางแบบนางกรี๊ดนางมีลมปราณของความโกรธแค้นอะไรอย่างเงี้ย มาดูกันค่ะทุกคนว่าหมามีแอฟทักษอรจะ สอบผ่านอีกบทไหมที่ผ่านมาเราเห็นแต่บทแบบนางเอกใสๆนางเอกโดนกระทำนางเอกเจ้าน้ำตา พลิกบทบาทล่าสุดก็ ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ มี love scene ที่แบบว่าพวกเราไม่เคยเห็น มาครั้งนี้นะคะ รับบทร้ายคือแบบร้ายเลย มีแบบว่าฟาดฟัน มีตบ มีกระชาก มีด่าทอกัน ก็ไม่รู้ว่าหม่ามี้แอฟทักษอรจะพลิกบทบาท ลบคราบนางเอกเจ้าน้ำตานางเอกแสนดี มาดผู้ดี นะคะ ลบจนเราคิดเราเกลียดปางทองไหม มาดูกันค่ะว่าทุกคนว่าพวกเราเนี่ยแฟนคลับ FC นี่จะเกลียดปางทองไหม ถ้าเราดูละครแล้วเราเกลียดปางทองนั่นหม่ามี้แอฟทักษอรทำสำเร็จแล้วค่ะ จริงๆ จริงๆแอดก็ลุ้นนะ อีกครึ่งชั่วโมงนะ ตอนนี้ก็ ที่บ้านแอดก็ อีก10 นาทีบ่ายสาม บ่ายสามก็คือ2 ทุ่มเมืองไทยนะคะ2 ทุ่มครึ่งดูพร้อมกัน แอดก็ทำคลิปชวนทุกคนก่อน ก็แอบตื่นเต้นแทนหมามีนะ ใดๆคือเมื่อวานหมามีแอฟทักษอรนะคะ ก็ ไป เซอร์ไพรส์งานวันเกิด fan meeting ของน้องนนท์น้องนนท์เขาจัดงาน fan meeting แล้วก็ เป็นงานวันเกิดไปด้วยหมามีแอฟทักษอรก็เหมือนไปเซอร์ไพรส์น้องนะคะแฟนคลับ FC นี่กรี๊ดกันแบบโอ้โห ทำให้ทุกคนเนี่ยพูดถึงละครเรื่องนี้อีกแล้วนะ หารักด้วยใจเธอ Find Yourself เมื่อไหร่จะ on สักที คือมันนานมากแล้ว ซึ่งเท่าที่แอดเห็นนะคะ แบบใน Insight อะที่เขาทวีต Happy Birthday น้องนนท์เขาก็พูดแค่ว่าเร็วๆนี้ คือก่อนหน้านี้น้องเอมม่าหนึ่งในนักแสดงนะคะ ก็เคยตอบแฟนคลับ FC ที่เข้าไปถามว่า on เมื่อไหร่ น้องเอมม่าบอกว่า on เดือนพฤษภาคมซึ่งมันเลยมาแล้ว มาถึงตอนนี้ก็ยังไม่ on ยังไม่มีความอัปเดตคืบหน้าอะไรว่าจะ on เมื่อไหร่ แอดว่าพวกเราน่าจะรอก่อนนะคะ ส่วนประเด็นดราม่าต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามาตอนนี้ พวกเราแฟนคลับ FC ของหมามีแอฟทักษอรก็ จับมือกันแน่น ๆ เราก็ปล่อยผ่านนะคะ เพราะว่าแอดเองก็เจอดราม่าประมาณนี้มาบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นดราม่าที่คอมเมนต์ว่าแอดโดยตรง หรือแซะหมามีแอฟทักษอรเราก็ผ่านกันมาได้ทุกคน เรามองแค่ว่าคนที่เขาไม่รักน่ะ ยังไงเขาก็ไม่รัก ส่วนพวกเราเรารักหมามีของเรา เราเป็นแฟนคลับ FC หมามีแอฟทักษอรเราก็ support กันไป แอดก็เหมือนเดิม จะทำกี่คลิป ก็ยังจะพูดเหมือนเดิมว่า ช่องของแอดเป็นช่องแฟนคลับ FC แอฟทักษอรไม่ใช่ช่องนักข่าว เพราะฉะนั้นแอดจะพูดถึงแอฟทักษอรในมุมของแฟนคลับที่รักแอฟทักษอร เพราะฉะนั้น คอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่เข้ามาหาความเป็นกลาง กับแอดหาไม่เจอนะคะ ก็จะเจอแบบเอียงๆเพราะว่าจะเอียงไปใส่มัมมี่แอฟทักษอรตลอด ส่วนเรื่องหัวใจทำคลิป100 ครั้งก็ยังพูด100 ครั้ง แอดก็จะยังทำคลิปพูดถึงมัมมี่แอฟทักษอรกับหนุ่มๆที่เป็นข่าวกับมัมมี่ทุกคน ก็จะพูดตรงไปตรงมาในแบบของแอด เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มาเป็นข่าวกับมัมมี่แอฟทักษอรแอดก็พูดถึงหมดค่ะ นะไม่ว่าจะเป็นแอฟต่อคู่จิ้นที่หนึ่งในดวงใจของแอดที่อยากให้ทั้งคู่มีละครคู่กันอีกแอฟต่อนี่จิ้นในจอจิ้นในละครจิ้นเป็นพี่น้องจิ้นโอ้น่ารัก ส่วนแอฟนน ตอนแรกก็คิดว่าคู่นี้ถ่ายทำซีรีส์ด้วยกันจบแล้วจบเลยเดี๋ยวรอโปรโมทอีกทีละคร on air ก็คิดว่าอย่างนั้นเคมีเคใจโออย่างที่เห็นเข้ากันมากแต่ปรากฏว่าความเป็นพี่เป็นน้องไม่จบมีไปไหนมาไหนด้วยกันมีเจอกันนอกรอบมีไปทานข้าวมีไปอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ ก็เพราะฉะนั้นเราก็ยังจิ้นต่อไปเพื่อรอซีรีส์หารักด้วยใจเธอ on air ส่วนน้องตี๋ถ้ามีข่าวมี moment ที่น้องอาจจะได้ไปออกรายการสามแซ่บเจอกับหม่ามี้แอฟทักษอรอีกก็จะยังพูดถึงน้องอยู่ส่วนคุณทิมพิธา นายกในดวงใจของใครหลายๆคน ถ้ามีนักข่าวเล่นข่าวพูดแซวคุณทิมเกี่ยวกับหม่ามี้แอฟทักษอรอีกแอดก็หยิบจับมาพูดในช่องของแอดเหมือนเดิมค่ะไม่ตัดใครออกไปคนที่มาคอมเมนต์บอกแอดว่าอย่าพูดถึงคุณทิมหรือว่าอย่าทำข่าวคนนั้นอย่าทำข่าวคนนี้แอดก็ยังบอกเหมือนเดิมว่าแอดไม่ได้ทำข่าวแต่แอดพูดถึงหม่ามี้แอฟทักษอรเพราะฉะนั้นในแต่ละวันเนี่ยหม่ามี้มีความเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกับใคร มีกระแสกับใครมีคนพูดถึงหม่ามี้แอฟทักษอรเรื่องอะไรแอดก็หยิบจับมาแชร์กันในช่องของแอดมินนะคะ อยากจะให้ทุกคนเข้าใจจุดนี้ด้วยช่องนี้เป็นช่องที่รักแอฟทักษอรนะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะต้อง support แอฟทักษอรจ้า โอเคทุกคนอีกครึ่งชั่วโมงดูละครแค้นกันน้องแต้วบอกแล้วนะคะว่าตอนแรกห้ามพลาด มาดูกันนะคะว่าปรางทองจะทำให้พวกเราเกลียดนางได้ไหม